โอ้โหการ์ตูน น่ารักมากตัวใหญ่มาก สูงตัวนี้ ส่วนสูงถ้าเป็นคนก็ต้องมี200กว่าเซนน่ะต้องมี สังเกตจากคนนั่นคนเดินผ่าน คนเดินผ่าน200กว่าเซน เพื่อนๆเราได้รับความนิยมมาก ชอบมากพวกการ์ตูน อ๋อเป็น <laughs> เทียบจากรถดูมันใหญ่ขนาดไหน <laughs> นี่ก็การ์ตูน
มีเป็นตัวชาเขียวมะลิชีสกับชากีวีค่ะลูกค้า นะคะเป็นชากีวีนะคะ
กวาง ทำจากอะไรทองเหลืองมั้ง ใช่เย็นเย็น อ๋อไม่ใช่นี่ พอแล้วคล้ายๆเป็นกระดาษ เป็นกระดาษคล้ายๆกระดาษสี จับเหมือนทองเหลืองอะไรเคาะแล้วไม่ใช่ นี่ก็การ์ตูน กวาง สองตัวคู่กัน แต่อยู่คนละมุม นี่ก็การ์ตูน นี่ก็การ์ตูน การ์ตูนแบบน่ารักน่ารัก นี่ก็การ์ตูน โอ้โหเดี๋ยวนี้สมัยนี้การ์ตูนนี่ 5-6 หมื่นนะเนี่ย อะไรนะ นี่เท่าไหร่เนี้ยราคา สีแดงเท่าไหร่
เนี่ย55,000
แล้วสีดำล่ะ
75,000ป่ะ ดูอ่ะตรงนั้นมีป้าย
นี่ก็การ์ตูน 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 การ์ตูนน่ารักมาก นี่ตัวการ์ตูนอะไรเนี่ย ไม่รู้ตัวอะไรเป็นรูป ถือ ของกินเป็นของ หมาล่าอะไรอ่ะ รวมภาพการ์ตูนอารมณ์ดี การ์ตูน ลวดลายแบบ ที่มีแบบ ออกการออกแบบนี่ เป็นความน่ารัก ก็เรียกว่าเป็นรูปแบบต่างๆไม่เหมือนกัน วัวยักษ์ ใหญ่มาก มีคน วัว การ์ตูน นี่ก็การ์ตูน ไม่รู้ตัวอะไร ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม นี่จระเข้ โอ้ใหญ่มาก เทียบกับคนดูเลย จระเข้ นี่ก็การ์ตูน ตอนนั้นน่าจะเป็นม้าว่ะยีราฟน่าจะยีราฟ จระเข้ยักษ์ นี่ก็การ์ตูนน่ารัก นี่ก็การ์ตูน น่ารัก ถ้าพูดถึงความน่ารักก็คือการ์ตูน นี่ก็การ์ตูน นี่ก็การ์ตูน จากประเทศญี่ปุ่น สังเกตคนเลย ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ดูคน ใหญ่โตแค่ไหน สูงก็จะ ตึก2 ชั้นครึ่ง2 ชั้นครึ่งได้ โอ้การ์ตูน น่ารักดี อ๋อบอกทำจากไฟเบอร์กลาส การ์ตูนน่ารักน่ารัก อันนี้ทำจากประเทศอะไรเหรอครับ <laughs> ราคาก็ โอ้178,000โอ้โห สวยมาก โอ้ ตัวนี้เป็นรูปอะไร น่ารักนะมีดูมีความสุขถือรูปหัวใจ มีความสุข มูลราคาเท่ากันเลย ราคาเท่าไหร่ก็ดูกันเอาเอง มี3ตัวที่ตัวใหญ่ๆ น่าจะเท่ากันหมดราคา ตัวนี้ก็น่ารักนะ ตัวน่ารัก ไฟเบอร์กลาสหมด ราคาเท่ากันหมด ตัวใหญ่ก็ตัวประมาณสูงก็ น่าจะ175นะ รวมทั้งฐานด้วยนะ ตัวเนี้ย เรื่องราวก็เป็นการ์ตูนน่ารัก น่ารักนะ ผมบอกว่าเป็นศิลปินของคนไทยทำหมดเลย ตัวนี้ก็ เท่าไหร่ดู อันนี้เป็นอะไรเป็นช้างเลย สวยมาก เป็นจินตนาการของแบบของคนไทย มีราคาบอกหมด 100,000 นี่ก็ เน้นคนรักศิลปะ อันนี้เหมือนนกมีปีกเลยนะ ราคานี่ตัวเล็กนะตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก ส่วนตัวใหญ่ก็ นี่เหมือนอินเดียแดงเลย ราคา <laughs> น่ารัก ราคาก็ ขายความคิด ไอคอนสยาม ราคา โอ้นี่เป็นรูปแบบของ คนไทยนะเนี่ย อันนี้อะไร 8,900 อ่ะ ตัวเล็ก นี่ศูนย์รวมการ์ตูนน่ารักหมดเลย น่ารักไปอีกแบบ ที่สนใจ ตัวเล็ก โอ้โหนี่150,000เลย เห็นไหม คล้ายๆกับที่รุ่นที่ของ ทาง เมืองนอกที่เขาผลิตแบบนี้รูปแบบของเขานี่หน้าเหมือนมิกกี้เมาส์ โอ้โหดูเนี่ยครบเลยโอ้อันนี้เหมือน อันนี้ทางเมืองจีน <laughs> Baby ไซส์ ใหญ่กลางเล็ก ข้างในเป็นลูก อะไรก็ไม่รู้เหมือน นี่เป็นลีลาแบบมวยไทยด้วย โอ้โห ฝีมือคนไทย สวยมากน่ารัก โอ้โหการ์ตูนน่ารักน่ารัก นี่ครบเลยนะ ครบรุ่นเลยนะเนี่ย ดูทีเดียวครบชุดเลย ชอบตัวไหนกันก็มีในใจไหม 29,000คู่นี้ก็เป็นการ์ตูนนี่ก็การ์ตูนน่ารัก ช้าง ช้างน้อย ราคา700 บาท700 บาทก็ไม่แพงตัวนี้2,000 กว่า มีราคาทุกตัวนะครับ900 บาท มีตัวเล็กด้วย จับ คล้ายๆของ นั้นที่ โอ้การ์ตูนน่ารัก รวมราคาเดียวเลย ใช่ไหมสองราคา นี่การ์ตูนหมดเลย M M นะ M นี่มันชอบไอ้ขนมช็อกโกแลต M M มีโคคาโคล่า โอ้ยมีสวยๆหมด นี่ก็การ์ตูนน่ารัก สูงก็น่าจะมี 180 เซนติเมตร น่ารักมาก